สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เออใกล้จะหมดเดือนห้าอีกแล้วนะครับสำหรับ อาทิตย์นี้เราก็เหมือนจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือเอ่อคาดาร์เนาะแล้วก็จะมีกาทิฟ้าด้วยใช่ไหมแต่เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนตัวยังทำข่าวไม่เสร็จเลยเพิ่งจริงๆก็เลเวลเก้าสิบเก้าแล้วแหละแต่ยังไม่ได้กดออกมาเออ โอเคก็มีนี่นะมีคาดาร์แล้วก็มีเอ่อการ์ดอันนี้เป็นการ์ดคาทิฟ้าเป็นการ์ดแจกฟรีใช่ไหม ใช่ปะแจกปะ แจกหรือไม่แจกไม่แน่ใจเออนี่ อืม ผมไม่แน่ใจนะเออเหมือนเคยมีคนบอกมาว่าการทิฟ้าแจกด้วยแต่แต่ว่าอันนี้ไม่ อ่ะ Back of a Hero Complete Challenge ไม่แจกแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยเออ <laughs> เกสซอฟฟิสตาฟนะเอออันนี้ บวก luck บวก agi เออ magic attack rate up แล้วก็ accuracy up ของ Guild Battle นะ อืม แล้วก็จะมีอันนี้ Guild Battle บวก strike attack กับ crit damage สองนะเออ ส่วนตัวก็ใส่เป็น strike attack rate piercing rate up แล้วก็ attack up ส่วนที่ฟ้ากับคาวได้ max เอช พี up อืมแจกฟรีป่ะสรุปไม่รู้เออ New Collaboration Vision Card ส่วนคาดาเรารีวิวไปแล้วเนาะ เออ รีวิวไปแล้วเออเดี๋ยวนะ ไม่มีตรงไหนเขียนบอกว่าได้ฟรีก็แปลว่า แปลว่าน่าจะต้องกาชาเนาะเออ อ่านี่ Advent Children Quest Update นะครับก็จะมีอ่าคาดาร์มาให้ฟาร์มด้วยนะเออ โอเคแล้วก็นี้ล่ะ login ปะ เออ login นี่นี่ login เอออย่าลืม login กัน จะได้อ่าคาดาร์ชาร์ดแล้วก็ เออ คาดาร์อ่ะมันนี้ไม่แจกสิบแล้วนะแจกแค่ใบเดียวแจกสองใบเออ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีให้ซื้อแบบวันละใบหรือเปล่าเอามาลองดูกันว่ายังไงเนาะอ่ามี Advent Children Event Quest Story Update ด้วยนะอ่านี่ Event Quest คืออันนี้อ่ะ Story ล่ะ Story คืออะไรอันนี้ Story Quest Update นะครับ อ่า part สาม chapter แปด scene สองนะอัพมานะครับก็มีเบิร์นคอลุ้นนะครับด้วยนะอันนี้อ่า โอเคแล้วนี่ล่ะอันนี้ login bonus ของจูนเขาประกาศเฉยๆเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็จริงๆก็เหมือนเหมือนเดิมแหละแค่เป็น ก็มีเหรียญ medal มีเพชรเท่ากันทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไร โอเคอะไรจะไปบ้าง ก็จะมีเอออ้าวค้างไปแล้ว แบ็คได้ไหม ไม่ได้ด้วย เออ ค้างไปแล้ว เออ เอาใหม่ เปิดใหม่ ก็จะมีที่จะไปก็จะมีรู้สึกว่าเป็นการ์ดที่ได้จาก raid เนาะจะไปนะใครยังฟาร์มไม่เสร็จ คือผมนั่นเองก็ต้องไปฟาร์มด้วยการ์ดดีด้วยนะเป็น เอ็ม อาร์ ที่ดีนะ เอออย่าลืมไปฟาร์มกัน อืมแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสจะมีคลิปอัปเดตใช่ไหมเออมันจะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะมาอัพได้กี่โมงนะเพราะว่าพอดีจะไปเก็บของอยู่อีกบ้านหนึ่งเพราะว่าเตรียมเตรียมย้ายบ้านเออช่วงนี้จะจะวุ่นวายเตรียมย้ายบ้านหน่อย ส่วนเอ่อตอนแรกบอกว่าจะรีวิวกิลกาเมสด้วยใช่ปะเออแต่ว่าเดี๋ยว เหมือนไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวถ้าหาเวลาได้เดี๋ยวจะมารีวิวทิ้งไว้ก่อนแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า มันวุ่นมากเลยช่วงเนี้ย <laughs> ยังไงกิลกาเมสก็คงยังไม่ไม่เข้ามั้งเอออย่างน้อยก็ต้อง หลังเซฟิรอสใช่ปะเออเพราะนั้นก็ยังมีเวลาให้รีวิวนะเห็นว่า บางเว็บให้ สี่ เอส อีกแล้วนะเก่งเท่า เก่งเท่าอ่า จุ๋มเท่าเซฟิรอสแล้วก็เท่ามอนใช่ปะเออ ไม่รู้เหมือนกัน เออแต่ว่ากิลกาเมสควรจะเก่งอ่ะตัวเป็นปกเกมมันไม่เก่งได้ไงเนาะ นานแล้วที่ไม่ยอมเก่งสักทีเออก็จะมีอันนี้นะอืม อ่ะรอโหลดแป๊บหนึ่ง โอ้อินเทอร์เน็ตผมช้ามาก ไหน อ่ะก็จะมีอันนี้ นี่นะอันนี้อย่าลืมรีบฟาร์มกันเดี๋ยวผมก็ต้องฟาร์มแล้วให้เสร็จแล้วเหมือนกันคืนนี้ผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลย เออแล้วก็จะมีอ่าไปดู Mog Shop กันว่ามีอะไรจะไปบ้าง อ่า raid ยังเหมือนจะยังแลกได้อยู่ เหรียญ raid ยังแลกได้อีกอาทิตย์หนึ่งพอดีมันมีบวกห้าแล้วผมก็เลยลังเลเลยว่าจะทำอันที่สองดีไหมอะไรประมาณนี้แหละ อ่าอันนี้นะของมอนนะโอเค อ่าไม่มีอะไรแล้วที่เหลือหมดแค่นี้เออ ก็อัปเดตก็จะประมาณนี้นะช่วงแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเป็น Trial of Reckoning ใช่ไหมปกติจะเป็นอย่างนั้นเนาะ จะเป็น Trial of Reckoning ออกมาก็จะประมาณ เอ่ออาทิตย์ที่สามอ่ะก็คืออาทิตย์อาทิตย์นี้คืออาทิตย์ที่สองใช่ไหมแล้วอาทิตย์หน้าเออแต่ว่าแปลกใจนิดนึงว่า ว่าแบบ อืมเกมมันจะไปที่ทางไหนนะตอนนี้มันก็จะเลิก support ภาษาอังกฤษแล้วใช่ปะ เออ หวังว่าของ Global จะยังอยู่ไปได้อีกพักใหญ่ๆนะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบปิดกันแล้วกันอืมเอาตอนนี้เอาจริงๆก็ Square โดนตาหน้าอยู่เนาะว่าแบบ เออเปิดเกมมือถือแล้วไม่ทนใช่ป่ะเพราะว่าตอนนี้เกมที่เหลือยาวๆก็จะมีแค่ เอฟ บี อี แล้วก็เกมนี้ใช่ป่ะที่แบบอยู่นานจริงๆที่เป็นของ Square ใช่ไหมยังมีเกมไหนของมือถือที่มันแบบอยู่ยาวขนาดนี้อีกไหมนะผมไม่แน่ใจเลยแต่ผมเห็นปิดไปเกือบหมดแล้วนะเนียเนียของภาษาญี่ปุ่นยังอยู่ใช่ป่ะแต่ว่าภาษาอังกฤษปิดไปแล้วเนาะของ global เออ อืม ก็หรือว่าปิดไปพร้อมกัน เจ พี Global ผมไม่แน่ใจว่าปิดไปพร้อมกันหรือเปล่า เออ ประมาณนี้ แต่ว่าก็เออ เอาละแต่ว่าเขาพูดว่า Square เขาบอกว่าตัวเองอะขึ้นยุคใหม่ใช่ไหม เขาบอกว่า เออเป็น New Era ใช่ปะเพราะว่าการที่มันยกเลิกเกมนู่นนี่นั่น แล้วก็มีการเตะคนออกอะไรเงี้ย เสียเงินไป สองหมื่น กว่าล้านเยนอ่ะ มันจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ช่วงนี้ Square ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ขาดทุนมากขนาดนั้นมั้ง เออ แต่ว่าแต่ว่าเสียเงินจากจากไอเนี่ยไปด้วยอ่ะ ไอที่ยกเลิกเกมไป สองหมื่น กว่าล้านเยนเนี่ย แล้วเอาไปรวมในงบงบดุลด้วยทำให้ดูเหมือนบริษัทไม่ค่อยโตใช่ปะเออ แต่จริงๆยอดขายก็ไม่ได้แย่มาก ถึงแม้ว่าจะพูดว่าไม่ได้ตามเป้า อืม มันก็แพ้เกมเล็กๆ อินดี้หลายเกมแล้วแพ้ Helldivers แพ้นู่นนี่นั่นเนาะ เออประมาณนี้ เออ แต่ เอฟ เอฟ เจ็ด Rebirth มันไม่สนุกจริงๆ ผมสนุกแค่ part เนื้อเรื่องเลยอะที่เหลือ gameplay อื่นผมแบบแย่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีเลย ผมไม่แปลกใจเลยนะที่หลายคนจะไม่ซื้ออะเออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเค โอเคสำหรับคลิป เอ่อ คลิป เอ่อ อะไรจะมาจะไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครยังไม่ทำอะไรก็รีบๆทำละเดี๋ยวจะจะพลาดนะ โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ